พลับนิ่มอ่ะ ปีนี้เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นนิ่มๆค่ะเพื่อน ไม่สุกเลย สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้ก็อยู่บน สวนผัก เอ้ยไม่ใช่สวนผัก มันไม่ใช่สวนผักกันเนาะ ที่บนเขานะคะ ที่เรามาเก็บลูกพลับกันอะที่มันจะอันตรายหน่อยๆอะที่ไม่น้อยอะที่มันจะหมีมาก็เป็นสวนผักบนเขาแล้วเนาะเอ้ยสวนผักบนเขานะคะ ที่ เพื่อนๆที่ ดูมานานก็จะรู้จักนะว่ามันเป็นสวนผักที่หมีมัน มากินลูกพลับบ่อยๆ ตอนนี้การก็ลองขึ้นมาดู เพราะว่า ปีนี้เราไม่ได้ปลูกอะไรเลยที่นี่นะ ก็จะมีต้นอะไรบ้างเรามาดูกันนะ แล้วก็ดูว่ารกขนาดไหนนะ ต้นลูกพลับนะคะ แต่มันมีต้น ทาระนะ หรือที่เราเรียกกันว่า ผักหนามนะเพื่อนมาอยู่ข้างๆขึ้นโตด้วย ดีเหมือนกันจะได้มาเก็บ อันนี้คือพันธุ์หวาน พันธุ์หวานก็คือเนื้อน้ำตาลอะนะคะ คือสามารถกินได้เลยไม่ต้องไปบ่มนะ อร่อยดี ฮะ แต่ว่ามันยังไม่สุกค่ะเพื่อน นี่นะคะแต่ต้นเมื่อกี้ที่ให้การให้ดูมันเหลืองๆแต่ว่ามันไม่สุกอะมันนิ่ม อันนี้กำลังอ่อนๆโหดกเหมือนกันนะเนี่ย ปีเนี้ย นี่ดกเหมือนกันนะ นี่ดกค่ะ แต่ว่าเราจะทันหมีหรือเปล่านี่เป็นต้นผักหนามที่ตอนมันมีใบนะ ใบมันเป็นอย่างนี้แหละ นี่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่า มันมีใบหรือเปล่า นี่เลยใบมันนะ ใบตอนที่มัน เขียวๆแบบนี้อันนี้นี่เห็นยอดมันไหม ตอนนี้ก็หักไปต้มจิ้มได้นี่ แต่ว่ามัน มีเพลี้ยนะ เพลี้ยขาวๆ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ อันนู้นก็อีกต้นหนึ่งมันจะมีสองต้นบนนี้เนาะ อันนี้เป็นต้นวอลนัทนะ สูงมากเลยต้นวอลนัท แม่สามีมาปลูกไว้นะ ก็ปีนี้ตรงนู้นก็จะเป็นต้น <laughs> อะไรนะ ขีครีโมนอะอะไรนะ แก่นตะวันอะ เดินเพื่อนแก่นตะวันไม่ออกดอก หรือว่าออกไปแล้วก็ไม่รู้ เราไม่ได้ขึ้นมา การขึ้นมานี่กะว่าจะมาดูดอกแก่นตะวันนะเนี่ยว่ามันเหลืองสวยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออีกข้างหนึ่งอีกด้านหนึ่ง นะคะอันนี้ต้นหญ้าสูงริบลิ่วเลย ดูปีนี้เราปล่อยทิ้งวางไว้ทิ้ง อะไรนะ ทิ้งร้างนะคะ ทิ้งร้าง ไว้แบบนี้นะคะ ก็ เพื่อนบ้านคนนี้นะ เขาคงอารมณ์เสียน่าดู คนนี้เขาเป๊ะเวอร์เขาขยันนะ เฮ้ยปลูกไปนั่นได้ปลูกมะระซะสวยงามเลย นี่นะคนนี้นะ เขาปลูกอะไรบ้างเนี่ย ปลูก เผือกปลูก มะเขือ โหแล้วก็ปลูกน้ำเต้าเลย อันนี้ก็คือ ฝั่งเนี้ยก็คือ ของแม่ย่านะ ปีนี้เห็นไหมเพื่อนไม่ปลูกอะไรเลย ไม่ปลูกอะไรเลยจริงๆอันนี้ที่เรามาเก็บมาปลูกกระเทียม ปีนี้ว่าจะมาปลูกกระเทียมบนนี้แต่ไม่เอาละ เพราะว่ามัน ปล่อยไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันต้องมาปั่นใหม่เนาะ มันยุ่งยากมากเลย ดูเวลาเราไม่ปลูกมันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วเพื่อนบ้านก็จะแบบว่า อารมณ์เสียนะ <laughs> โอ้ ฟักทองของคนอื่นนะ ของใครไม่รู้ ของเพื่อนบ้านนี่แหละ ก่อนเพื่อนว่ามันมาต้นมันมาจากไหน ถ้าต้นมันมาจากของเราแสดงว่ามันคือของเรานะ แสดงว่าเราเก็บได้นะเพื่อน แต่ถ้าต้นมันคือของเขาเนี่ย อ๋อ เป็นของเขานะ เฮ้ย แต่มันมาได้ไงอ่ะตรงเนี้ย เขา นี่กำลังจะหาเรื่อง จะเอาผักนะ แต่คงไม่ใช่ของเราหรอก เออช่างมันเถอะ นี่ค่ะเพื่อน โอ้โห เต้าตรงนั้นเยอะมากเลยครับปลูกน้ำเต้า ปลูกน้ำเต้าพอๆกับลุงเลย แต่ของลุงไม่สวยของลุงแมลงกินเนาะ พวกมันพวกตัวอะไร อันนี้ของอีกคนหนึ่ง อีกสวนหนึ่ง พอเราไม่ปลูกก็แบบ ทัศนียภาพเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นรกเลย คือตรงเนี้ยมันปลูกแล้วมัน จะปลูกอะไรก็ยากอะ่ะ ปลูกผักไทยไม่ได้เลยตรงเนี้ย เคยปลูกได้นะตอนก่อน แต่ปีที่แล้วปลูกไม่ได้ ปลูกแล้วตายหมดเลย เพราะว่า หน้าร้อนมันร้อนมากไง มันร้อนมาก เพราะมันอยู่บนเขานี่มัน ถ้ามันร้อนมาก ดินมันจะแห้ง ดินมันจะไม่ มันไม่ได้ดินชุ่มชื้นเหมือนเป็นดินนาข้างล่างนั่นไง ดินตรงนี้มันจะเป็นดินแห้งหน่อย ดินแดงๆหน่อยนะ มันก็จะตาย เราต้องมารดน้ำต้องอะไรเงี้ย แล้วมันไม่มีน้ำ มันจะมีน้ำที่เราแบบ กักตุนไว้เวลาฝนตกประมาณเนี้ยมันก็พอได้ แต่ว่า มันก็ตายเหมือนกันแหละ บางทีมันก็ตายเพราะ อย่างอื่นนะ こんにちはอ๋อไม่ใช่ <laughs> ละเมอ อ๋อนี่นะคะ ก็สงสัยมีป้าคนนั้นมั้งที่ แกจะขึ้นมาตลอด <laughs> แกก็เห็นตัวแล้วแกก็บอกยารากิไน คงนี่คงไม่ใช่หรอกแต่คนเพื่อนบ้านคนนั้นก็บอกยารากิไนแล้วเหรอหมายถึงว่า ไม่อยากทำแล้วเหรออะไรเงี้ย <laughs> ดูฝนเริ่มตก ดูสวนหญ้าพามาดูอะไรเนี่ย เพื่อนพาโอเคอีกแล้ว ก็อันนี้เป็นเดี๋ยวมาแอบดูอะเคบิของเพื่อนบ้านก่อน อันนี้คือของเพื่อนบ้านนะ เคยเก็บกินไปปีก่อน แต่ว่า เหมือนเขาจะห่วงนั้นเพื่อน ปีหลังๆก็เลยไม่กล้าเก็บแล้ว ไม่กล้าเก็บของเขาเดี๋ยวเขาเช็คเขาตรวจอะไรของเขา เผื่อเขานี่นะ นี่โอ้โหยังเลยอ่ะช้าเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันเดือนสิงหาแล้วอะ นี่พามาดูอะเคบินี่ต้น นี่เพื่อนเพื่อนนี่ไอ เครือมันอะเครือมันเอาไปทำตะกร้าได้นะ ถ้าใครแบบชอบสานตะกร้าแต่การสานไม่เป็นไง นี่นะเครืออะเคบิเนี่ยเอาไปทำตะกร้าสวยมากเลย อยากทำเป็นเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้ากลับไทยจะไป หาเรียนสานตะกร้าอะไรเงี้ยหรือดูตาม YouTube ก็ได้เนาะ ถ้าสานเป็นอะแต่มันก็ยากเหมือนกันนะงาน มันต้องงานละเอียดประดิษฐ์ นี่นะ สานตะกร้าจากไอเครืออันเนี้ยอะเคบิเนี่ยสวยเหมือนกันนะ นี่ค่ะนี่ ลูกเล็กเชียวปีนี้เหมือนมันช้าเลย หรือว่ามันไม่ช้ากันก็ลืมแล้วมันจะช่วงประมาณเดือน ช่วงนี้แหละช่วงฤดูใบไม้ ร่วงเนี่ยแหละ เป็นลูกพลับนะ ลูกพลับจ้ะ ยังไม่สุก ที่เขาเยอะมากเลยต้นผักน้ำเขาปลูกต้นผักน้ำเยอะมาก ต้นทารา เกาลัดนี่ยังนะคะ ยังเขียวๆอยู่ยังไม่ถึงเวลา ปลายเดือนนั่นแหละ ก็เดี๋ยวพาดูตรงนี้อีก มีคุณป้านั้นมา คุณป้าวัตนเบซัง มา ขึ้นมาเป็นเพื่อนค่อยใจชื้นหน่อย ตรงนี้อ๋อตรงนี้ก็มี นี่ไงเพื่อนนู่นตรงนู้นแต่ว่า มันอยู่สูงอ่ะ ยังไม่สุกยังไม่สุกตรงนี้อีก เห็นไหม เราจะไม่เก็บตรงนี้หรอก มาดูเฉยๆว่าโอ้ ดูเพียบเลย ดูนู่นข้างบนนู่น เดี๋ยวเราปลูกมั่งดีกว่าอ๋อเรามีอยู่ตรงใกล้ๆต้นบวยนั่นไง แต่ว่ามันยังไม่โตขนาดนี้ตรงนี้ก็มี โอ้โหดกนะเนี่ยปีนี้นุ่น ตรงนู้นก็มีนะตรงนู้น ดกมากเลย แต่ปัญหาคือ ตรงเนี้ยมันใกล้ๆตรงเนี้ยมันไม่ใช่ของเราแล้วก็ เจ้าของเขาค่อนข้างหวงไง ลุงก็เลยว่ากันไม่มาแตะแล้วอะไม่มา วุ่นวายแล้วนะ โอเค โอ้ ยุงกัด โอเคเพื่อน โอ้ยุงกัด ลงกลับลงแล้วค่ะ ลงแล้ว เพราะว่าหอขึ้นมาดูเฉยๆนะ ว่ามันสุกหรือยัง สุกแล้วเราก็จะได้ไปหาดูที่อื่น ดูในป่าลึกอะไรเงี้ย โอ้โหยุงเยอะมาก บ๊ายบาย